สวัสดีครับ ผมหมอแบงค์ และคุณกำลังฟัง Food Doctor Podcast รายการที่จะทำให้คุณทั้งผอมและสุขภาพดีไปพร้อมๆกัน สำหรับหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้นะครับ ก็คือดื่มน้ำอัดลม 1 เดือนจะเกิด 10 สิ่งนี้กับร่างกายของคุณครับ วันนี้ก็อยู่กับผมหมอแบงค์ food doctor นะครับ
แล้วก็อยู่กับอันนะคะ วันนี้อันเช่นเคยค่ะ
ครับ
ก็จะมาถามคำถามที่หลายๆคนสงสัยเนาะแล้ววันนี้ประเด็นของเราก็จะอยู่ที่เรื่องของน้ำอัดลมค่ะคุณหมอ
ก่อนที่จะเข้าสู่วงการสุขภาพ คุณอันดื่มน้ำอัดลมมาก่อนไหม
จริงๆแล้วเป็นคนที่ชอบแบบความสดชื่นนะคะ ทุกครั้งที่เวลาดื่มน้ำอัดลมมามันจะรู้สึกแบบโอ้โห fresh ขึ้นมาทันทีเลยเนาะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะอย่างบางครั้งอย่างเงี้ยเวลาเราไปทานอาหารนอกบ้านเราก็ชอบกินยี่ห้อดังอะเนาะ
กระป๋องสีแดง
อ่า
กระป๋องสีน้ำเงิน
อ่าใช่ใช่เลยค่ะพอกินแล้วความสุขมันพุ่งขึ้นมาเลยค่ะ
ใช่ไหม
อืม
ความสุขแค่เปิดกระป๋องป๊อป ก็มีความสุขละซ่า
โอ้ ใช่ จากที่ร้อนๆหงุดหงิดหายเลยทันทีค่ะ
ใช่ไหมความสุขคนก็เลยเสพติดน้ำอัดลมกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ยังไงหัวข้อวันนี้หมอแบงก์ก็เลยเตรียม 10 สิ่งที่จะเกิดขึ้นถ้าหากว่าคุณอันเนี่ยดื่มน้ำอัดลมเป็นประจำต่อเนื่องมาเรื่อยๆครับ
โอ้โห
สิ่งนี้จะเกิดขึ้นกับคุณอันทันทีนะครับ
<laughs> ค่ะ
ข้อแรกนะครับข้อแรกเลยเนี่ยน้ำอัดลมเนี่ยจะทำให้คุณอันเนี่ยไม่รู้สึกพึงพอใจในมื้ออาหารครับ
ไม่รู้สึกพึงพอใจในมื้ออาหาร
หมายถึงว่าอิ่มยาก
อื
หมายถึงเรากินอาหารมื้อนึงไปละแล้วเราดื่มน้ำอัดลมเราก็โอ้โหอยากกิน
ม
น้ำหวานเรื่อยๆอยากกินของหวานตามมา
อ๋อ
มื้อนั้นจะอิ่มยากกว่าปกติ
อันนึกภาพอย่างนี้ได้ไหมคะอย่างบางทีเราไปทานพิซซ่าหรือว่าอาหารแนว junk food เนาะส่วนใหญ่เราก็จะกินกับพวกน้ำอัดลม
อืม
คืออันก็สังเกตตัวเองนะคะว่าพอกินคู่กับน้ำอัดลมเนี่ยมันจะรู้สึกว่าเราเจริญอาหารขึ้น <laughs>
เขาเรียกว่าตัดเลี่ยน
อาใช่ใช่ค่ะมันก็จะกินได้เยอะขึ้นอันนี้อาจจะจริงนะคะจริง
<laughs> ใช่ไหม สมมติว่าเรากินพิซซ่ากับน้ำเปล่าเนาะ
อืม
เราอาจจะกินพิซซ่าได้แค่3ชิ้นไหม
ใช่เพราะว่าค่อนข้างเลี่ยนอยู่แล้วอะค่ะ
แต่พอได้น้ำอัดลมไปตัดเลี่ยนเป็นไงฮะ
เติมต่อได้อีก3ชิ้นค่ะ
นี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำอัดลมครับคือเขาทำให้เราอิ่มยากเราก็เลยมีโอกาสได้รับแคลอรี่ที่สูงในมื้อนั้น
<laughs> อืม
เลยทำให้เราอ้วนขึ้นได้ง่ายมากๆ
อืมค่ะอันนี้มีเหตุผลอยู่
ครับผมแล้วในตัวน้ำอัดลมเนี่ยเขามีน้ำตาลที่เรียกว่า industrial fructose ครับ เป็นน้ำตาลฟรุกโตสสังเคราะห์เนาะคือตัวนี้แหละเขาจะไปส่งผลต่อฮอร์โมนอิ่มและฮอร์โมนหิวของเรา
อืม คือถ้าเรายิ่งทานเยอะก็จะยิ่งกินได้เยอะขึ้น
ใช่คุณอันเคยได้ยินฮอร์โมนอิ่มฮอร์โมนหิวมาก่อนไหม
คุ้นๆค่ะแต่จำชื่อไม่ได้แล้ว
คุณใช่ไหมจะมีฮอร์โมนอยู่2ตัวครับที่ชื่อว่าเกรลินกับเลปติน
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ฮอร์โมนเกรลินเนี่ยให้จำง่ายๆว่าเหมือนกลิ่นกินกินเป็นฮอร์โมนที่ เป็นฮอร์โมนหิว
อืม
สั่งให้เรากิน
ค่ะ
ส่วนฮอร์โมนเลปตินนะฮะก็คือเป็นฮอร์โมนอิ่ม
ค่ะ
ปกติถ้าคุณอันทานข้าวมื้อปกติเนี่ย ฮอร์โมนเลปตินน่ะมันก็จะพุ่งขึ้นสูง
ค่ะ
เพื่อทำให้เราอิ่ม
อืม
เนาะแล้วมันก็จะลดระดับฮอร์โมนเกรลินเราลงมาเพื่อเราอิ่ม
อื
เราก็ไม่หิวใช่ไหมแต่น้ำอัดลมตัวเนี้ยไอตัว
ม ค่ะ
industrial fructose เนี่ยเขาไม่เหมือนกับ น้ำตาลที่ได้จากอาหารต้นทางหรือว่าผลไม้เขาเนี่ยไม่ไปลดระดับเกลินลงครับ
อืม
เลยทำให้คุณยังรู้สึกหิวอยู่
อืม
เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ยังทำให้ดื้อต่อฮอร์โมนเลปตินด้วย
อื
ก็แบบไม่อิ่มสักทีอ่ะ
ม ค่ะ
อันนี้คือคำอธิบายว่าทำไมเราถึงดื่มพวกนี้แล้วถึงไม่ค่อยอิ่มครับ
ค่ะโอ้เห็นภาพมากขึ้นค่ะ
เห็นไหมเห็นไหม ข้อที่2ครับคุณอันถ้าคุณอันยังคงดื่มแบบนั้นอยู่นะครับจนมาถึงปัจจุบันเนี่ย จะเกิดไขมันพอกตับได้ครับ
โอ้ยังไงอะคะ
ก็ในตัว น้ำอัดลม1กระป๋องสมมุติยี่ห้อสีแดง นะครับ325
ค่ะ
ml เนี่ย
ค่ะ
ให้ทายว่า มีน้ำตาลเนี่ยกี่ช้อนชาครับ
ปกติไม่ค่อยอยากดูค่ะถ้าจะกินแล้วคือกินเลย
<laughs> ใช่ไหมเอาความสดชื่นเป็นหลัก
<laughs> ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ ลองพลิกดูข้างหลังดูได้นะครับน้ำตาลเนี่ย4กรัมเท่ากับ1ช้อนชาครับ
ค่ะ
ก็ใน1กระป๋องขนาดไซส์กลางนะจะอยู่ประมาณที่9ช้อนชาครับ
อืม
ถ้าคุณอันดื่มหมดอ่ะเหมือนกับตักน้ำตาลทรายเข้าปาก9ช้อนชาเลย
มิน่าล่ะความสุขพุ่งเลย
<laughs> ใช่ไหมครับแล้วในตัวน้ำตาลทรายอะครับโมเลกุลของเขาเป็นซูโครสเป็นน้ำตาลชื่อทางวิทยาศาสตร์เป็นซูโครสจะประกอบด้วยน้ำตาล2อย่างก็คือกลูโคสกับฟรุกโตส
<laughs> ค่ะ
เขาจะรวมกันมาเป็น ซูโครสแบบนี้
ค่ะ
และตัวฟรุกโตสตัวนั้นแหละครับ บางทีอ่ะต่างประเทศเขาไม่ได้ใช้น้ำตาลทรายธรรมดานะเขาใช้น้ำเชื่อมข้าวโพด
ที่เรียกว่า corn syrup ไหมคะ
ใช่ตัว high fructose corn syrup เลยตัวนี้เองครับเขาจะพุ่งตรงไปที่ตับของเราเลย
อ๋อ
พุ่งตรงไปที่ตับทำให้ดื้อภาวะดื้ออินซูลินแบบนี้ครับ เกิดตับอักเสบได้สุดท้ายเสี่ยงโรคมะเร็งตับด้วยนะ
อืม อือหือแค่ผ่านไปสองข้อก็กลัวแล้วค่ะ
<laughs> ใช่ไหมเพราะเมื่อตับของคุณอันอ่ะมันถูกพอกด้วยไขมันไอ้ตัวไขมันมันทำให้เกิดการอักเสบเรื้อรังซ้ำๆทีละนิดทีละนิดตับคุณอันก็เลยเกิดแผลขึ้นมา
อืม ค่ะ
เกิดแผลซ้ำๆอักเสบซ้ำๆ เกิดอะไรขึ้นครับก็
อืม
เกิดเหมือนแผลเป็นอะ
อืม
ตับแข็งแบบเนี้ย ขึ้นมาใช่ไหมตับแข็งเรื่อยๆก็เสี่ยงมะเร็งแบบนี้ครับ
ค่ะ อืม
ผ่านไป 2ข้อ
ผ่าน ค่ะ
นะครับ <laughs> ข้อที่3ครับคุณอันจะอ้วนขึ้นกว่านี้อีก10โลครับ
จริงๆน่าจะเป็นผลเกี่ยวเนื่องจากข้อหนึ่งที่คุณหมอบอกว่ายิ่งกินปุ๊บมันก็ยิ่งทำให้เราอยากอาหารกินไม่อิ่มสักทีก็เลยทานมากขึ้นน้ำหนักเลยเพิ่ม
ใช่เลยถูกต้องครับมีเพื่อนหมอคนหนึ่งนะเขา ติดเสพติดอันนี้มากเลยนะเขาตัดสินใจว่าไม่กินน้ำเปล่าแล้วก็กินแต่น้ำอัดลม เดือนหนึ่งผ่านไปครับเชื่อไหมเขาน้ำหนักเพิ่มขึ้น5กิโลฮะ
อืม แค่เดือนเดียวเหรอคะ
เดือนเดียวครับ
โอ้โฮ
คุณแม่หมอแบงค์เช่นกันเมื่อก่อนเขาทำงานขายอาหารเนาะแล้วก็เหนื่อยๆอ่ะอากาศร้อนๆประเทศไทยนะครับ
ค่ะ อ๋อนึกออกเลย
นะกินน้ำเปล่าธรรมดามันไม่สดชื่น
ไม่สดชื่นน้ำตาลไม่เข้าเลือดค่ะ
ใช่ครับเขาก็อ่ะเปิดน้ำอัดลมนะป๊อกป๊อก <laughs> วันหนึ่ง3ขวดนะ3ขวดแก้วอ่ะนะครับตอนนั้นคุณแม่ก็อ้วนมากๆเลย
อืม
นะอวบมากๆขึ้นเร็วมากๆครับน้ำหนักเนาะเพราะฉะนั้นถ้าอยากลดน้ำหนักน้ำอัดลมเนี่ย
อืม
ตัวดีเลยนะครับ
ค่ะ
<laughs> ข้อที่4ครับคุณอันจะเกิดโรคเบาหวาน
อืม
ขึ้นมาครับยาจาก1เม็ดอาจจะเป็น2เม็ด3เม็ดขึ้นมา
อื
จากตัวน้ำอัดลมตรงนี้ครับ
ม อันนี้อันมีประเด็นสงสัยนิดนึงค่ะแล้วถ้าสมมุติว่า เราทานเป็น น้ำอัดลมที่เป็นสารให้ความสารทดแทนความหวานแทนอย่างนี้จะดีกว่าไหมคะ
อันนี้เป็นแนว marketing เนาะคือ เวลาที่เราดู น้ำอัดลมที่มีสารให้ความหวานเขาจะโฆษณาหน้ากระป๋องว่าอะไรรู้ไหม 0% น้ำตาล
ใช่ใช่ค่ะ
ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย
มันไม่เป็นไรนะ
สดชื่นแต่สุขภาพดีไม่มีน้ำตาลใช่ป่ะ
เออ ยัง safe อยู่
จริงๆแล้วเนี่ยพวกนั้นเขาก็จะไปหลอกสมองเหมือนกันครับ
อืม
หลอกสมองคือสมองคุณอันเนี่ยจะโดนหลอกว่า โอ้ฉันได้รับความหวานเข้าไปแล้วนะแต่จริงๆร่างกายเราไม่ได้รับแคลอรี่ตามมาตามความหวาน มันผิดธรรมชาติ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม สมองของคุณอันน่ะก็เลยจะไปหาอาหารเพิ่มขึ้นในมื้อถัดไปครับ
อ๋อ
จะกินมากขึ้นในมื้อถัดไปแบบไม่รู้ตัวเลย
อืมแสดงว่ามันก็คือเพิ่มความอยากอาหารได้เหมือนกัน
ถูกต้องนะครับทำให้รู้สึกไม่พึงพอใจแบบนั้น
อืมแต่จริงๆถ้าเทียบกันสมมุติว่าคนที่ยังอยู่ในช่วงติดน้ำอัดลมอยู่เราก็อยากจะให้เขาไม่ได้แบบเหมือนหักดิบทีเดียวอะเนาะมันเหมือนแบบเลิกยาค่ะกว่าอันจะเลิกได้อันก็
ครับ
ใช้วิธีการแบบทานน้ำอัดลมทางเลือกอะค่ะที่บอกสารทดแทนความหวานมันก็ช่วยได้เยอะนะคะ
ช่วยได้เยอะครับแต่ว่าดีกว่านั้นก็คืออาจจะเปลี่ยนเป็นพวกน้ำผลไม้ที่เป็นจากน้ำผลไม้ ลูกๆผลไม้สดนะครับเป็นปั่นแบบเนี้ยก็จะดีกว่า
อ่าผลไม้สดใช่ไหมคะ อ๋อ
ไม่ใช่ว่าเปลี่ยนไปเป็นน้ำผลไม้กล่องนะ
อ๋ออ๋อ
อันนั้นจะมาจากผลไม้เข้มข้นก็จะเป็นน้ำตาลสังเคราะห์แบบนี้เช่นกัน
อืมโอเคค่ะ
เนาะแล้วก็มีงานวิจัยหนึ่งครับเขาทำใน175ประเทศเลยนะคุณอันเขาบอกว่ามีความสัมพันธ์ระหว่าง น้ำตาลแปรรูปแบบเนี้ย โดยที่ คนที่ดื่มน้ำตาล แบบเนี้ย150แคลอรี่ต่อวันหรือเทียบเท่ากับน้ำอัดลม1กระป๋อง
อืม
นะถ้าดื่มมาเรื่อยๆจะสัมพันธ์กับโรคเบาหวานที่มากขึ้น 1.1% ครับ
อืม
แต่คุณอันก็จะแบบเอ้าหมอ 1.1% เองดูไม่ได้เยอะใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าเทียบกับประชากรสมมุติประชากรสหรัฐอเมริกา ดื่ม1กระป๋องทุกวันเลยนะทุกคนเนี่ย เขาบอกว่า จะมีโรคเบาหวานประเภทที่2เพิ่มขึ้น 3.6 ล้านคนครับ
อืม
1.1% ของประชากรทั้งประเทศ
อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นโรคเบาหวานที่พุ่งขึ้นเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้
อืมจริงค่ะเพราะว่าสมัยนี้เนี่ยโอ้โหมีทุกรูปแบบเลยค่ะ
ทุกรูปแบบ
เออ
นะครับแล้วก็ข้อที่5ครับ ในน้ำอัดลมเนี่ยไม่มีสารอาหารที่ดีเลยคุณอันลองสังเกต ไม่มีไฟเบอร์ไม่มีวิตามินไม่มีแร่ธาตุ ไม่มีอะไรที่ทำให้เราอิ่มเลย
มีแต่น้ำกับความสดชื่นนะคะ
ความซ่าซื้อ
<laughs>
<laughs> เขารู้สึกมีความสุขใช่ไหมเวลาทานนะครับก็ อันนี้ในน้ำอัดลมจะมีทั้งสีนะสีปรุงแต่งกลิ่นปรุงแต่ง
อืม
สารเติมเต็มมีกรด
มีแก๊สใช่ไหมคะ
มีแก๊สมีสารให้ความหวาน
อืม
ไม่มีอะไรเป็นธรรมชาติเลยนะ
อืมจริงค่ะ
มีแต่อาหารแดง
ค่ะ
นะครับที่พวกเราเรียกเขาว่าอาหารแดงนะ
<laughs> อาหารแดงนี่ล่อลวงนะคะ
แปรรูปนะครับก็ยังไงท้ายไลฟ์เนี้ยเราก็จะ บอกวิธีการเลิกน้ำอัดลมให้ได้สำหรับคนที่เสพติด
อ่า
อย่าลืมทวงหมอ
ได้ค่ะ
นะครับข้อที่6ครับคุณอันจะรู้สึกเสพติดมากๆเหมือนกับเสพยาเสพติดเลยครับ
อืม ค่ะอันนี้จริงเนาะเพราะว่ายิ่งกินก็ยิ่งอยากกินอีกเรื่อยๆมันจะกลายเป็นเหมือนนิสัยอะค่ะที่รู้สึกว่าต้องกินทุกวันค่ะ
เวลาเดิมมาแล้วรู้สึกอยากได้ความสดชื่น
โอ้โหตอนเที่ยงเที่ยงเนี่ยแหละค่ะร้อนๆเลย
<laughs> สักหนึ่งกระป๋องใช่ไหม มีนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาเอา หนูเนี่ยมาให้เสพน้ำตาล
อืม
เทียบกับหนูที่เสพโคเคนครับ
ค่ะ
แล้วเอาไปเอ็กซเรย์สมอง ผลปรากฏว่า
ค่ะ
ส่วนของสมองของหนูอ่ะเหมือนกันเลยระหว่างหนูที่เสพน้ำตาลกับหนูที่เสพโคเคนครับ
เฮ้ย ให้ผลเหมือนกับยาเสพติดเลยอะค่ะ
ให้ผลเหมือนกับยาเสพติดเลยเพราะเวลาคุณอันเนี่ยดื่มน้ำอัดลมเข้าไปใช่ไหมรู้สึกมีความสุข
ใช่ค่ะ
เพราะอะไรรู้ไหม
ก็มันมีน้ำตาลนะคะ
เขาจะไปกระตุ้นฮอร์โมนชนิดหนึ่งในสมองเราครับ ชื่อว่าโดพามีน
อา
โดพามีนหลั่งออกมา
ค่ะ
คุณอันก็จะรู้สึกเหมือนได้รับรางวัลมีความสุขขึ้นมาทันที
อืมๆจริงค่ะ
มันเป็นฮอร์โมนเดียวกับคนที่สูบบุหรี่นะ
ค่ะ
เบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหงาเหงาสูบไปทีนึงฟินขึ้นมาเพราะโดพามีนหลั่งครับ
อื ม
แต่สังเกตนะ แรกๆอ่ะเราจะรู้สึกมีความสุขมาก
ค่ะ
แต่พอหลังๆอ่ะเราเสพโดสเท่าเดิมกินเท่าเดิมแต่ไม่ได้มีความสุขเท่าเดิมละ
ชินเหรอคะ
เราจะต้องใช่ครับเราจะต้องใช้โดสที่มากขึ้นเพื่อให้ได้รับความสุขเท่าเดิม
อืม ค่ะ
เหมือนสมองมันปรับโครงสร้างไปละโดปามีนคุณอันจะลดลงทุกครั้ง ที่เสพ
อืม
อันเดิม
ค่ะ
เสพปริมาณเดิม
ค่ะ
แบบนี้น่ากลัวมากๆนะครับก็ ถ้าเกิดไม่อยากเสพติด ต้องลดออกให้ได้
ค่ะ
<laughs> นะครับ
ตอนนี้ทำได้แล้วค่ะ
ทำได้แล้วใช่ไหมเดี๋ยวเรามาแชร์เทคนิคกันข้อที่7ครับเมื่อคุณดื่มน้ำอัดลม
ใช่
เป็นระยะเวลานานนะจะเสี่ยงโรคหัวใจมากยิ่งขึ้นครับ
อื
เส้นเลือดสมองตีบฮะ
ม
เนื่องจากว่าเขาจะไปเพิ่ม น้ำตาลในเลือดเพิ่มไตรกลีเซอไรด์ในเลือดเพิ่ม LDL ในเลือดครับ
อืม
ไปทำลายเส้นเลือด
โอ้
นะครับก็เลยเกิดเส้นเลือดสมองเส้นเลือดหัวใจตีบได้
ค่ะ
เนี่ยมีงานวิจัยตลอดระยะเวลา20ปีนะเขาติดตามคน 40,000 คนครับดูไป20ปี บอกเลยว่าการดื่มน้ำอัดลม1กระป๋องทุกวันครับ เพิ่มโอกาสที่จะเสียชีวิตจากหัวใจวายได้ 20% ครับเปรียบเทียบกับกลุ่มที่นานๆดื่มทีหนึ่ง
อืม
นี่เลยนะครับ 20% นะครับเพราะฉะนั้น อยากลดความเสี่ยงโรคหัวใจ ง่ายๆครับท่านผู้ฟังนะครับ
ลดดื่มน้ำอัดลม
ลดดื่มน้ำอัดลมลงนะครับข้อที่8ครับ เวลาที่เราดื่มน้ำอัดลมมากขึ้นน่ะ เราจะเสี่ยงโรคมะเร็งมากยิ่งขึ้นครับ
อืม
มีงานวิจัยจากสิงคโปร์ Chinese Health Study นะครับเขาบอกว่า เราติดตามดูคน 60,000 คนตลอดระยะเวลา14 ปี ปรากฏว่า คนที่ดื่ม2กระป๋องขึ้นไปต่อสัปดาห์เนี่ย มี 87% ครับที่มีแนวโน้มจะพัฒนากลายเป็นมะเร็งตับอ่อน มากกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ดื่มเยอะขนาดนี้ครับ
อืมค่ะ
เพราะมันไปกระตุ้นตับอ่อนเนาะกระตุ้นอินซูลินเรื่อยๆ
อืม
เหมือนเราเอาแส้ไปเคี่ยนตับอ่อนเราเรื่อยๆครับ
อืม
เนาะมันก็เกิดบาดแผลนะ ข้อที่9ครับ ในกรด ในน้ำอัดลมเนี่ยมันจะมีกรดแล้วก็มีน้ำตาลนะ
ค่ะ
จะทำให้ฟันผุ และมีกลิ่นปากด้วย
อ๋อ <laughs> เออๆจริงจริงค่ะอันนี้จริง
นะครับก็เวลาดื่มน้ำอัดลม ถ้าเกิดใครยังดื่มอยู่นะแนะนำใช้หลอด
อื
<laughs> อย่าให้โดนฟัน
มค่ะ
นะครับอย่าให้โดนฟันเพราะมันจะไปทำลายเคลือบฟันเรา
ค่ะ
นะครับแล้วถ้าดื่มน้ำอัดลมก็ควรจะดื่มน้ำเปล่าตามด้วย
อย่างนี้ก็กินน้ำเปล่าเลยดีกว่าค่ะ
<laughs> ใช่ไหมเพราะน้ำตาลมันก็จะไปเป็นสารอาหารให้แบคทีเรียในช่องปากเรา
ค่ะ
เกิดกลิ่นปากขึ้นมาได้แบบเนี้ย
อืม
มาถึงข้อสุดท้ายครับ อันนี้หลายๆคนอาจจะ มองข้ามไป บางคนเป็นโรคเกาต์
เกาเกี่ยวกันกับน้ำอัดลมด้วยเหรอคะ
ดื่มน้ำอัดลมเพิ่มกรดยูริกแล้วไปตกตะกอนเป็นโรคเกาต์ครับ
อ๋อ เรามัวแต่ไปนึกถึงอาหารอย่างอื่นแต่ไม่ได้คิดถึงน้ำอัดลมเลย
ใช่ครับในตัวน้ำตาลฟรุกโตสอันนั้นแหละเวลาเขาย่อยสลายในร่างกายออกมาจะได้เป็นผลึกยูริกครับ
อ๋อ
แล้วก็ตกตะกอนตามข้อเนาะคุณอันทราบไหมว่าโรคเกาต์เนี่ยเขาเวลาปวดจะปวดข้อไหน
ไม่ทราบเลยค่ะอันนี้ไม่ทราบเลย
ก่อน เขาจะปวดตรง ข้อเท้าตรงบริเวณนิ้วโป้ง
อืม
นิ้วโป้งเท้าตัวเนี้ยจะเป็น
ค่ะ
เหมือนบริเวณหลักๆเลยที่หมอเห็นแล้วแบบเฮ้ยโรคเกาต์หรือเปล่า
อ๋อมันก็จะเริ่มปวดลามมาเรื่อยๆอย่างนี้เหรอคะ
ใช่มันจะปวดบวมแดงร้อนเหมือนอักเสบที่ข้อครับ
อืม
แล้วก็ห้ามนวดเลยนะถ้าเกิดเป็นเกาต์อ่ะห้ามนวดเลย
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวมันจะอักเสบผลึกยูริกมันก็จะแตก
อ๋อ
แบบนี้ให้ประคบเย็นแล้วก็ทานยาแล้วก็ลดความเสี่ยงจากอาหารที่ทำให้เกิดเกาต์แบบนี้แหละ
คือเท่าที่ฟังมาทั้งหมดเนี่ยตอนแรกคิดว่าน้ำอัดลมทำให้เรามีความสุข
อ่า
ปรากฏว่าแถมมาด้วยอีกสัก10อย่างนะคะที่ทำให้เรามีความทุกข์
เป็นความทุกข์แทนนะครับเพราะฉะนั้นครับอาจจะได้ความสุขระยะสั้นแต่ระยะยาวอาจจะได้ความทุกข์มา
โอ้
นะครับนานๆดื่มทีได้สังสรรค์กับเพื่อนได้แต่อย่าดื่มเป็นประจำทุกวัน
อืมจริงค่ะเห็นด้วยเลย
อันนี้คือคำแนะนำที่สวยหรูนะ
ค่ะแต่
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆเขาพยายามทำให้เราดื่มทุกวันอยู่แล้วสมองเราอยากจะได้รับความสุขแบบนั้นทุกวันครับ
มันเหมือนติดโคเคนใช่ไหมคะที่บอก
ใช่เหนื่อยๆมาที่อยากได้ความสุขง่ายมากครับเปิดตู้เย็นเปิดกระป๋อง
เปิด ใส่น้ำแข็ง
ใช่ไหม
กรึบ <laughs>
แบบนี้เนาะก็แล้วตอนนั้นเนี่ยคุณอันมีเทคนิคยังไงในการ ลดละเลิกน้ำอัดลมได้ครับ
คือตอนนั้นน่ะอันเองตระหนักว่า มันยิ่งกินเยอะมันก็ยิ่งน้ำหนักเพิ่มอะค่ะเราก็ไม่อยากให้น้ำหนักมันเพิ่มไปเยอะกว่านี้เนาะตอนแรกก็เลยอย่างที่บอกหาทางเลือกก่อนค่ะจากที่ทานแบบน้ำตาลหวานเต็ม
อืม
steam ก็ค่อยๆลดลงมาเป็นแบบสารให้ความหวานใช่ไหมคะ
อืม อืม
และหลังจากนั้นเนี่ยอันก็เริ่มแบบไปหาชาค่ะ
ครับ
อันจะเป็นสายแบบชอบทานชาดื่มชาเนอะก็ไปหาชาใบอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ชงดื่มซึ่ง
ครับ อืม
ถามว่ามันช่วยได้ไหมมันก็ช่วยได้เยอะนะคะมันระงับความ ความอยากน้ำตาลลงได้ในระดับหนึ่งอะค่ะ
อืม
แล้วก็ที่อันสังเกตอย่างหนึ่งเนี่ยจริงๆการที่เราอยากดื่มน้ำอัดลมเพราะว่าเราดื่มน้ำทั้งวันไม่พอด้วย
อ๋อนี่เรื่องจริงเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะอ้อแล้วก็พอมาตอนหลังๆใช่ไหมคะได้เรียนรู้เรื่องอาหารต้นทาง
ครับ
อันก็จะมีทานเป็นสมูทตี้ค่ะคุณหมอื
อ ม
ผลไม้สดมาปั่น
ครับ
อืมอย่างนี้ก็สดชื่นไปอีกแบบก็ช่วยได้เยอะเลย
เนาะสดชื่นคนละอย่าง นะครับ
ใช่ค่ะ
สำหรับตัวหมอเนี่ยตอนนั้นที่ติดน้ำอัดลมนะก็เปลี่ยนมาเป็นโซดาแล้วใส่มะนาวครับ
อืม
หรือเป็น infused water ใส่พวกผลไม้แนวสดชื่นอ่ะ
ค่ะ อ๋ออ๋อนึกออกค่ะ
เป็นแบบเหมือนแอปเปิลแล้วก็ cinnamon หรือว่าสับพวกมะนาวส้มลงไปในน้ำโซดา
อ
แล้วเนี่ย
ืม
ได้ความสดชื่นแบบเดียวกันเลยครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าอยากได้หวานๆก็ไปกินผลไม้หวานๆ
อ่าใช่ผลไม้ช่วยได้เยอะเลย
ช่วยได้เยอะเนาะแล้วไลฟ์เนี้ยครับหลายๆคนพอฟังมาก็อาจจะรู้สึกกลัวน้ำตาลเนาะ
ค่ะ
แต่อยากจะให้ มุมมองแบบนี้ครับ พอกลัวน้ำตาลเนี่ย หลายๆคนก็จะรู้สึกว่าทานข้าวทานผลไม้มันก็มีน้ำตาลจะทำให้เกิด10อย่างนี้ด้วยไหม
อืมเพราะว่าเมื่อกี้คุณหมอก็บอกว่าตัวน้ำอัดลมก็มีน้ำตาลฟรุกโตสอยู่ผลไม้ก็มีน้ำตาลฟรุกโตสนะคะ
คนก็เลยกลัวไงเนาะ
อืม
แล้วคนที่ไม่เคยศึกษาเรื่องโภชนาการแบบเชิงลึกเนี่ยเขาก็จะเหมารวมครับว่า น้ำตาลทรายที่มีฟรุกโตสเหมือนกับน้ำตาลฟรุกโตสจากผลไม้ อันนี้คือความเข้าใจที่ผิดครับ
อืม
น้ำตาลฟรุกโตสในน้ำตาลทรายหรือน้ำเชื่อมเนี่ยเขาเรียกว่า industrial fructose นะครับ
ค่ะ
ไอตัวเนี้ยทำให้เกิด10อย่างที่หมอพูดไป
ค่ะ
นะครับเบาหวานโรคอ้วนแต่ในผลไม้ครับฟรุกโตสเขาเป็น natural fructose แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
ค่ะ
ช่วยลดเบาหวานลดความอ้วนลดความเสี่ยงมะเร็งด้วยครับ
อื
กลับกันเลยนะฟรุกโตสเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกันครับ
ม อืม
เพราะฉะนั้นงานวิจัยไหนที่หลังจากนี้เราเจอแล้วเขาเขียนว่าฟรุกโตส ให้เราตั้งคำถามไว้ครับว่าเป็นฟรุกโตสจากไหน
จากธรรมชาติหรือจากสังเคราะห์ขึ้น
ใช่ จากผลไม้หรืออาหารแปรรูป
อื
ผลงานวิจัยก็จะตามนั้นครับ
ม ค่ะ
อย่าอ่านแค่คำว่าฟรุกโตสตอนเนี้ย จะทำให้คุณสับสน
โอ้โฮจริงค่ะ
แล้วก็คำว่าน้ำตาลอีกอย่างหนึ่งครับน้ำตาลทรายที่กินเข้าไปครับกับกินข้าวแล้วค่อยๆย่อยมาเป็นน้ำตาลกลูโคสแล้วดูดซึมเข้าร่างกายก็คือคนละเรื่องกันครับ
ค่ะ
ไม่ใช่น้ำตาลแบบเดียวกัน
อืม
ทานข้าวแบบนี้ทำให้คุณอิ่มลดน้ำหนักได้ลดเบาหวานได้
ค่ะ
มีพลังงานจากกลูโคสที่ค่อยๆย่อย แต่กินน้ำตาลทรายที่เป็นเม็ดๆที่เติมลงไปในกาแฟแบบนี้ ทำให้หิวมากขึ้นเบาหวานเพิ่มขึ้น เกิดความเสี่ยงโรคมากขึ้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง
อืม ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่าสนใจคำว่าน้ำตาลครับให้ดูว่า อาหารชนิดไหนที่คุณกินน่ะมันเป็นอาหารสีอะไรต้นทางไหม
ค่ะ อื
นะครับ
มๆ
ถ้าต้นทางปุ๊บแน่นอนดีกับสุขภาพ
ค่ะโอเคโอ้วันนี้เห็นภาพมากๆเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องที่เราไม่รู้เล็กๆน้อยๆเราทำจนเป็นนิสัยเนี่ยมันส่งผลเสียกับร่างกายแบบเยอะมากๆเลยเนาะ เออแต่พอเราตระหนักแล้วเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เราอยากจะทำขึ้นมาเองเพราะว่าเราก็รักสุขภาพรักตัวเองอะไม่อยากให้เราป่วยไปมากกว่านี้ด้วย
จริงครับ
ค่ะ
ทุกวันนี้เพื่อนไปทานข้าวกับเพื่อนเนาะเขาสั่งน้ำอัดลมกัน
ค่ะ
เราก็ทานน้ำเปล่าได้ตามปกติเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกอยากดื่มแบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ อืม
ก็ลองนำเทคนิคของพวกเราไปใช้ดู
ค่ะวันนี้ก็ได้รับความรู้เยอะมากเลยค่ะเกี่ยวกับการดื่มน้ำอัดลมเนาะแต่ว่ายังไงก็แล้วแต่อยากให้เพื่อนๆที่ยังติดน้ำอัดลมอยู่อะค่ะลองไปแนวทาง น้ำสมูทตี้ดูอันนี้ก็สดชื่นอีกแบบนึงนะคะก็ค่อยๆลองปรับกันไปนะคะและที่สำคัญเลยเนี่ยถ้าเกิดใครเนี่ยอยากได้เทคนิคเรียนรู้การดูแลสุขภาพแล้วก็ลดน้ำหนัก แบบที่เราจะทำได้แบบยั่งยืนนะคะ ก็มีหนังสืออะค่ะ
ครับ
ชื่อว่าผอมทันทีสุขภาพดี100%ที่คุณหมอตั้งใจเขียนมากเลย
อุ๊ย คุณเนาะนักเขียนเขาหน้าตาดีไหมครับ
<laughs> ค่ะ
<laughs> นะครับแล้วถ้าสนใจหนังสือสั่งซื้อได้ที่ไหนครับผม
ค่ะก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ช่องทาง LINE นะคะ @fooddoctor1 ค่ะ
นะครับ @FOODDOCTOR ตามด้วยหมายเลข1 นะครับแอดเลยนะครับคุณก็จะได้รับข้อมูลหนังสือเต็มที่ยังไงขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับอยู่กับผมหมอแบงค์
ใช่ค่ะ
food doctor
สวัสดีค่ะ